สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ แกงคั่วปลานิลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงนะคะ เดี๋ยวยายจะไปปั่นนะคะ พริกแห้ง พริกแดง หอมกระเทียม ตะไคร้ขมิ้นนะคะ ใบมะกรูด เดี๋ยวยายจะปั่นพริกแกงก่อนนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ นี่ยายใส่น้ำกะทินะคะ เดี๋ยวยายจะคั่วพริกแกงค่ะ พริกแกงยายปั่นตะกี้นะคะ ค่อยๆคั่วไปให้มันหอมนะคะ เครื่องแกงหอม หยอดกะทิลงเพิ่มค่ะ คั่วไปเรื่อยๆก่อน เครื่องแกงหอมมากค่ะ เคล็ดลับของการทำกับข้าวให้อร่อย เครื่องแกงต้องตำเองค่ะ ทำเอง มันจะมีความหอมมากค่ะ ยายเติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ของแซ่บค่ะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงนัว เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่าโอเคหรือยัง เติมเกลืออีกหน่อยค่ะ รสชาติโอเคแล้วนะคะ ทีนี้ยายใส่ปลาเลยค่ะ โอ้ยย้อยเด่น ปล่อยให้ปลาสุกไปก่อนนะคะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดค่ะ นิดหน่อย ปลาเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวยายใส่ใบชะพลูลงไปเลยค่ะ นะคะ ทั้งหอมทั้งสีสันน่าทานมากเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆยายหุงไว้แล้วนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ แกงคั่วปลานิลหอมๆ ใบชะพลูค่ะ